พี่น้องเอ้ย เจ๊ดำไปซอป แล้วยังปาน้องสาวหล่าไปวันนี้นะ ว้าย จ่อแต่แม่ได้หยัง ได้หยัง ได้หยังเจ๊ดำ เอ้อ <coughs> ป๊าด บ่ได้สายเดี่ยวสายสิญจน์แน่บ่ บ่ได้สายเดี่ยวบ่ โอ้ย ไผซื้อหมากหุ่งนะ หมากหุ่งซื้อหยังเกาะ บอกกันเลยซื้อหมากหุ่ง เบิ่ง ก็สิเบิ่งป้าดำแล้ว ไปตลาดแล้วได้หยังแน่ ในไสมาให้เบิ่งแน่ ในถุงพุ้น เออ หยังพุ้น สองถุงพุ้น ว่าเจ๊ดำนี่ ลักลองคมใน ลอย ตลาดป้าดำจังได๋ลอย <laughs> เจ๊ดำบ่มักใส่ ลอย เบิ่งป้าดำก่อน แล้วได้เสื้องามบ่ แล้วไปตลาด
ตลาดทางนี้นะ ลูกสาวหล่านะพี่น้อง
ลอย ป้าดำแล้วซื้อสูทเซ็กซี่ เซ็กซี่แล้วหั่นน่ะ ให้ดูหน่อย เปิดเบิ่งดูเลย
เบิ่ง ข้อยจะเบิ่งอยู่
มักเล่น
หน่อไม้สดก็ซื้อจ้า ถุงละ 40 บาท หากับแกงกินมื้อนี้ซื้ออีกแล้ว
มาดู สองมื้อเรียนเลยหน่อไม้นะ ซื้อ ฮะ ขอเฮ้ย ของไผ โอ้ ซื้อสูทกีฬาบ่ ซื้อมาให้ไผ มาลูกชาย
มันใส่เองนี่
โอ้ย มึงดูไปตลาดทั้งทีซื้อสูทกีฬา แทนที่สิซื้อสูท
ผู้ละซื้อร้อย ซื้อละร้อย ผู้ละซื้อก็อีร้อย
เอ็นอะไรซะ ของมัน โอ้ย เจ้าก็ละว่าสายเดี่ยวสายมันก็แหล่ง
มันบ่มีตัวหมากเลย
ของราคาหลายบ่ บ่มีบ่ บ่สามารถปังซ้ำ
ป้าดำ ป้าดำ กินน้ำขนม
ชุดละ 100 เออ พอซื้ออยู่เนาะ
เล่นน้ำป้าดำ
ขนมไผ
กินแล้วแหละของเจ้า แต่ว่าประเทศให้ซื้อ
เออ กินแล้วลูก กินนำป้าดำขนมนั่น โอ้ย เจ้าก็ว่า
สีเดียวกันเห็นเนาะ สีเดียวกันเนาะอีเลย
เด้อเด้อ มื้อแรกมาใส่นอน <laughs> ใส่นอนแล้วเด้อ
ได้เดียวกันนะคะ
ตัวนี้35,000พี่น้องเอง
35,000นะคะ
เอารถขับ
อีร้อยสิเมื่ออยู่บ่นี่นะ
เอา
น้ำยาสุมาค่ะ
ดีค่ะ
เอา อีเด้อเอาเมื่อผูกงัวก่อน
มาดิปะลุง
ไปป่าลุง
แซ่บบ่ลูก ประเทศซื้อให้อีร้อยบ่ หึ <laughs> แม่นบ่
สบายดีพี่น้องไปเลาะตลาดนะบ่ได้เองดอกพี่น้อง
จากไปเฮียง
เงินบ่หลายหันอยากไปเลาะ อยากเลาะใช่ไหมได้สะ
ชาววิทย์สว่าก่อนสิพาไปเลาะ
ขนมยานาสู นะ
แซ่บบ่ แซ่บแฮงบ่
โดนนาสนาม
สิกินข้าวอยู่นี่
อ่ะแต่เจโดนคนเรียกว่า
บ่ สิกินข้าวอยู่ ต่อพี่น้องหลังจากเจดำกับอีเอื่อยมาแต่
สบายดีเลย
สวัสดีเข้ามาในพี่
เข้าพี่เข้าพูดรถไปอยู่ยังนะ
เข้ามา
ผู้เข้าไปในผู้
เข้าไปในรถ
สวัสดีอ่ะ
สบายดีเข้าไปมันต้องนั่งตั้งก็ไป
ผู้
นั่ง
ผู้อ้ายเข้าไปในผู้
ไปไหน
ไปนั่งศาสตร์กะย่างบ่ไปยังเนาะ
เข้าไปรถ
เข้าไปรถเข้าไปนั่งอยู่ในศาสตร์ผู้
นี่ปัจจุบันแต่น้อยนั่งชูงหน่อย
เขาสิเฮ็ดกินแน่นี่เขาไปนั่งอยู่ศาสตร์อยู่ในผู้
ไว้เนี่ย ยังมาละ
พี่น้องเอ้ย รอผัดกะเพราไอ้กินหน่อยบ่ไหวนำไปเรียบร้อยเฮาข้าวแรง
แสดงว่าบ่กินได้บัดนี้
ยำ
บ่
ค่ะสวัสดี
อิ่มไปแล้วหนึ่งคน
บ่เหลือรอบสอง
แต่สิไปเข้าห้องน้ำอยู่เดี๋ยวสิเข้าไปอาบน้ำอยู่ไขมันยุบโยบเด้อาบน้ำมันยุบ <laughs> เฮ้ยเอาออกในที่ขู่นะ ร้อย โอ้โหตัวที่พี่น้อง
โอ้ย หมวยแก้ก็ต้องใส่อันนั้นผู้บ่เดี๋ยวนี้ บ่ต้องเอาออกปะหมดดอกหางมันน่ะข่อยว่า
หางมันบอกออกว่า
บ่งามบ่
บอกงาม
มันสิบ่งามมันสิเป็นแบบลุยตุยตุย
หัวมันเด็ดสิ หัวมันเด็ดโลด
เออเดี๋ยวโลดข่อยสิอัน ซอยหมูก่อน
อ่ะถ้วยใส่ก่อน
เลี้ยงมือเลี้ยงมือเลี้ยงมือ <laughs> แต่ว่า
เอาสุกยัง
ยังสาลงไป
เฮ้ยแล้วพอดีพอดีกับผัดกะเพราแล้ว
พอดีอยู่เนาะ
เป็นด่าง ก็ได้
อะไรยังไง
ดึงดากแน่นางมือ
กะอย่าหันไปหาดัก
นอน งานมาหาดากมันไปดู สวัสดีค่ะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้อง
สาวอีกงาม
<laughs>
โอ้ยขี่มัน
ไม่ทายเอาหน้าคนไม่สิทายเอาหน้าคน
โอ้ยเขามาเห็นยัง
เนาะเบือกเนาะ จะไปรีไปลูกอีหลากันนะ ไงเนาะ
ขี่มันทำบอกออกครับเอา
ปาด
บ่แล้วก็ปาดเอามันก็ออก
เอามีดปาด เอามีดปาดอัน
ผ่าหลัง
ผากหลังมันน่ะเด้
อืม
มาป่นโก๊ะ
มันบ่ยากดอก
มันอยากออกได้อีเผือกมันประตูจะปิดไหม
ไปใส่ออกไปโคกแต่ว่าลืมยังนะเอาลืม
ไป
เออเดี๋ยว
แต่ยังน้อยนะไหลบ่ฮู้เรื่องเนาะไหลออกก็บ่จักออก
เดี๋ยวนี้หมอ ติดเด้
โอ้ย คอเสือกับ
ได้ลายบอ
ตอนนี้เรากำลัง เป็นลูกมือให้บ่าวหมีพี่น้องเพิ่นสิผัดกะเพรา หมูใส่กุ้ง ปลาหมึกพ่อมีอยู่บ่เฮ้ยปลาหมึก
บ่มีติ
ปลาหมึกแห้งน่ะดิ
โอ้ย มึงบาดนะโลดจะท้องข่อยไป
อ้าวหมดแล้วบ่ เราว่าปลาหมึกแห้งผ่าอัน ผัดใส่กัน ก็หมดสิเลย
เฮ้ยไผเฮ้ย
กับป้าเหรอวะ
บ่แม่น
คันบ่แม่นก็รถอีแดง
ข่อยฟังเสียงรถน่ะบ่แม่นรถ
คือรถอีแดงอยู่
บ่แม่นรถดีม
รถอีแดง สังเกตย่างเนาะ มอสซี่
ตู ตูตีนนี่บ่
นะว่า สังเกตฮอดย่างก็ฮู้พี่น้องเอ้ย
ไปใส่ไปจ่าย
แกะกุ้งแกะกุ้ง อย่าเลย
เวลาเร่งรีบ
เออแกะกุ้ง
ตำพริกตำกระเทียม
ใช้ บวกมือดี
ตำพริกตำกระเทียม
คุณจะเอา
แม่นหม้อหนึ่งเลยแต่ละบ่
เฮ้ยตำพริกนะไหมพริกแดงน่ะไปเอามาตำ
นี่ให้หมอเยี่ยม
มันมีพริกแดงบ่
เออนี่มังลายอยู่มี
มี
แก้กามันหนอบ่
มันมีพริกแดงก็เอาพริกแดง
แก้เราบ่
บอกให้ร้านเช้าจะมา
ยัง
หัวน่ะเด็ดแล้วบ่
ตำนี่เต็มอยู่
เยี่ยมดิ
ควรเด็ดโลด
ย่ามมาพี่ย่าม
เติมเข้ามาเลย
หางมันนี่บอกออก
มอดห้องเรียกโตมาเร็วๆ
ย่ามมาตั้งผิดกระเทียม
นี่อันนี้คุณทำเรื่องมัน
ตอนนี้เรากำลัง หลายคนช่วยกันจะได้กินเร็วๆ
อืม
เอาอีกไอ้ตังนี่
กินกระตักคือเดียว
หัว
โอ้ยหมดฉะนั้น
เป้าพริกออกมาในอันนี้แบบพริกแดงในตู้เย็น
เอากระเทียมให้ร้านไหม
มีแต่นี่บ่
กระเทียมอยู่ในเทิงหมู
ตู้เย็นตู้เย็น
พวก เก็บบันไดที่มันบ่มี
เขาจะเปลี่ยนให้มันเละเอาบ่
บ่เป็นเมื่อหรอบ่
ไม่ใช่มือมันเลยมือ
เมื่อแล้วบ่แล้วดอก
เขาเจ้าให้มันเละเอา
ก็เย็นเหรอวะ
มันจะออกมาจากตู้เย็น
มือจะกระด้างเลย แต่ว่ายังมือเศร้า จะบูซึกจังเลย
แฮมกันทั้งหมดออกหน่อยครับ
น้องมดทิ้งก้นไปข้างนั้น อย่าเอาไข่ออกนะ ไม่สอบ
เด้นี่มันคือบ่มีไผนั่ง
เอาให้เอื้อยกับบ่นะเอา
เจ้าเอ้ยคือบ่นั่ง
แกะเด้อกระเทียมนะ แกะ
โอเคก็เป็นหัวนี่ก็ได้
มันตาดมันหรอวะ
ห้ามเอาไข่ออกนะน้องมด ไม่ชอบ
เป็นย่างมันเย็นดีเลย
เย็นเย็น
อีเอื้อยบ่เห็นยิน
เย็นเหมือนกัน
ให้ว่าเก็บกด
เย็นเหมือนกัน
กระด้าง
เอาลายอยู่บ่อีเนาะมาพริกกระเทียม ลายเด้อเยี่ยม
มาพริก2 กรัม
2 กรัมประมาณ30 หมาก
เบิด ขันสองกำน่ะเบิด
60 หมาก
ใส่60หมากใส่อันถุงมาพริกยิงกันดู
20 บาท
โอ้ยบ่หมดครึ่งหนึงเอาครึ่งหนึง
ซื้อมา20 บาท
น้องเยี่ยมเปิดแล้วกล่อง
เปิดแล้วครับ
มีอะไรบ้าง
มีเสื้อผ้า
ของน้องสลานำบ่
ไม่มี
<laughs> อ้าวใส่หัวลึก
มีแต่ของน้องบี้แล้วก็ ของ น้องมอด
ๆเออสมพอจะได้ใส่เสื้อใหม่เนาะ
เอา ใส่
มาในเด้อเฮ้ยเผื่อน้องอ้ายแน่
เสื้อใหม่อีกบ่
ยังกะเพราพริก
แต่พอจะได้ใส่
ไม่รู้หน่อยลายทำแรกหมูโลหนึ่ง
พูดนะ บักหน้าจัดอีเผือกเลยจัดสุดใหญ่เงิบเงิบเงิบ
แต่เช้านะตื่นมาแล้ว
บ่มีเวียกเลยวะ
เด้หมูในนะ
บ่คือเรื่องหยังเลย
เฮ้ยไปเอาไหม
ในตู้เย็นบ่
เออในซองดุม บักแท็กอันนี้
ก็จริง
อะไรวะ
มา โอ้ยแต่เฮิงเลยนึกว่าเพิ่นสิได้เท่าใดแล้วมาพริกหน่อยเดียว
บอกว่ากระเทียมไว้แล้ว
เอาผู้สาดหนังนี่นอกคือสิค่ะ
เอ๊ะแต่น้องมด
โอ๊ยตั้งให้ข่อยแน่โอ๊ย
ที่ใส่เสื้อใหม่เนาะ
ถอดออกกันเลยลูกมันใส่
น้องมดไม่มีกางเกงขายาวเหรอ
นี่บ่ลูกไง
ทำไมถึงใส่แต่กางเกงขาสั้น
บ่มักใส่
ได้ยังอีแวมากินมาเลย
มีแค่ยัง
หมูบ่เฮ้ยหมูบ่ก้อย
แกงหน่อไม้
สุกมวน
ซุปหน่อไม้
เดี๋ยวตู้บ่มา
ใส่น้ำเนี่ย
ใส่ถ้วยโลด
สบายดีปะลุง
ใส่โถโลดไอ้แท็กเอ้ย
อ๋อต้อง
ใช้ถ้วย
เนี่ย
นี่
ใครเอาถ้วยใส่แตงกระโตกทารส
ใครมากกับแม่นว่า
ใส่ห่ำ
บ่ได้ใส่แล้วมีแต่ลูกหลาน
ยังเลยยัง สุก
ชุบหน่อไม้
ได้สุก
ป้าลุงว่า ให้น้องสลาพาน้องมดไปซื้อกางเกงขายาวว่าซั่น
เอาลง
โอ้ย
เขาไม่ชอบใส่
ว่าน้องมดบ่มีกางเกงขายาว
เขาชอบโชว์ขา
บ่มีบ่น้องมด เอาบอกป้าลุงไปเลยเร็ว
มันขาดเลยมันขาดข่าวเลยบ่ใส่เลยตอนใส่แล้วมันหนาวคือเก่าแต่ตัวบ่
แม่นแล้วชื่อตัวขา
ของโตซื้อตัวขาด
แม่ที่ซื้อตัวดีกับซื้อเนาะ
อย่าบอกได้ว่าตัวคุณอาฉีกมา
อืม
มาขาดคือข่อยนี่ว่า
ก่อนนะ
แม่น
อืม
จะซื้ออะไร
น่ะ
อันนี้ก็ชื่อตัวขาดคือกัน
บอ
แม่น
อันขายาวแล้วมันขาดเข้ามันหนาวแล้วเลยบ่ใส่แล้วใส่ขาสั้น
อืม
แม่ได้นี่
มันมีอยู่น้อง มันมีอยู่น้อง
เอาใส่
ตัวที่พี่น้อง มันมีอยู่พี่น้องแต่ว่ากางเกงมันน่ะ มันซื้อขาดเขา
เดียวนะ
กางเกงตัวเดียว
สูงว่องกะ
เสียดายกัน
ใช่
มันเป็นยัง
มันใหญ่มันมวน
อ้าว
โอ้หรือว่ามันใหญ่แล้วมันจังใส่ค่ะ
อืม
ผมเบิ่งผมเบิ่งมา
เชียงยังเออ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 
เอาแล้วไงเอาแล้วไง
เขาเดี๋ยวว่าบ่เป็น
เอาไปใส่กลาง
เร็วๆพริกแล้วเร็วๆรีบตำอันนี้แล้วเด้อบริยากเด้อรอพริกแล้วก็พัดจวดจวด
ปิดเตเฮิงเลยโอ้ยก็ได้ช้องมา
จะมารอข้าวอีกทีนี้
ปิดหัวกระเทียมเลยเนาะ
บ่
ก็หลายขาเก็บทรง
แต่ปิดพริกมันแบบมันทุ้งเลย
ขี่มูกจะห้างไร
อ้าวอันนี้เลย มาลองเปิดเบิ้งไง
แล้วนอนได้ล่ะ
กระเทียมกับใส่ลายเติบได้เยี่ยม กระชามันจี บ่ ปัดกินข้าว
ตัวสุดท้ายครับพี่น้อง
ได้ยังขึ้นไปส่งเขาครับ
ตำ
เขาก็เห็นไว้คือกันนี่หว่า
คนกบจามเอ็นเลยครับทอดไข่น้ำบ่ ทอดไข่น้ำ
ก็
ลืมบอกกัน
กระเทียมช่องหัวพ่อบ่
โอ้ยพอแล้วหมักพริกนะเยี่ยมเลย
กระเทียมวะ
อืมใส่เบิดนั่นแหละ
พ่อบอกอีกหน่อยหนึงพอพ่อเลยเนาะ บ่พ่อบอก เอาอีกเยอะ
มันต้องเฮ็ดเผ็ดปานใดก็ได้ดอก
เอาแต่กระเทียมอีก
เฮ็ดพอดีแซ่บๆเผื่อท้องไว้นำ
เดี๋ยวผัดเนี่ยมันจะเปลือก พอผัดอันประเภทคือตับ
เพราะว่ามันเจอน้ำมัน
มันจืด
มันเจอน้ำมันแล้วมันบ่เผ็ด
บ่ต้องให้เขากินหลายดอกเพราะเขายัง มีแนวสิเสิร์ฟอยู่
ลาบปลาสุกแล้วก็ผัดอันนี้เนาะหลายอย่าง
บ่มีการให้กินหลายอีก
อืมบ่ให้กินข้าวหลาย มีแนวใส่กินอีกอยู่เด้
โต
ยังก็บ่บอกแล้ว
คือตุ้ยคือพี่แต่มีแนวให้กินอยู่เลย
มีข่อย อยู่ในวงการด้วยค่ะ
ยังอยู่ในกดคุกอยู่นี่
โคกรู้ว่า
ก็สิฮู้เนาะ ขนาดนั้นเธอหนาเราบ่ต้องกินข้าวหรอกหมดไอ้ตอนแรงนะ
อืม
มีแนวเสิร์ฟเลย
แต่อันนี้เขายังไม่ทันได้กินนะอันนี้ก็
เออนั่นแหละจังหวะน่ะ
มอด เดี๋ยวมา
น้องสลายล้างกล้องเหรอลูกเอ้ย
อยู่หลังกล้อง เอออยู่ไสซะบ่ได้อยู่หน้ากล้อง ไปพี่น้องเอ้ยพอหอมปากพอคอ ไปแล้วบ่ได้เบิ่งฮอดคนพัดได้ เฮา สิไปอาบน้ำให้มันโยบเด้เพราะว่าเฮากินข้าวไปเลยเด้
โอ้
<laughs> พอนานๆที่สิได้กินผัดกะเพราเด้ ก็ต้อง
ไปลาเลยพี่น้องเอ้ยขอบใจทุกคนทุกคนที่เข้ามาเบิ่งซองน้องตลาดพอกันคลิปหน้าสบายดีสบายดี
สวัสดีค่ะ โอ๊ยเอา
ไป